เฮ้ยมีเรือมา มีเรือมา
นี่เหรอ
มีใช่ใช่มีเรือมา มีเรือมา
โอเครอรอรอ
เรือคนอื่นเหรอ
เจ็บ
อุ้ยเชี่ยมันยิงไอ้มอสสามเมตร
ไป ยาไหมยัง
เอาไปแล้วสามอกหลอด
เรามีน้ำกินไหมนี่
ไม่กินแล้วไปเดี๋ยวเวลาไปแล้ว
เออปากคอแห้งเหมือนมีในตู้เย็นข้างนอกไง หาเจอไหม ตัวน้องลิศมีอยู่
อืมเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ครับไปไปกัน
ใช่
เชียงใหม่ยัง ฮัลโหล
พี่น้ำพี่พี่น้ำน้ำ
เออกูเห็นแล้ว คุณแม่ โอ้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  ตกใจ
ตายมั้งกลัว
โอ้ โอ้
พี่มอสปั๊มย้ายพี่บิลลี่ดิ
โอ้
เรียบร้อย
ตาย
สภาพ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ยังก็ยังจะฝืนด้วยนะประเด็น ทำดีไหม
ไม่ไม่ถึงละออยอ่ะดูตรง
เออ
น่าอยู่แค่นั้น
แล้วพี่
ต้องเอาเตียงไปวางไว้ด้วยปะ
ไม่ต้อง
มันวางเตียงไม่ได้
อ๋อเหรอคือตายแล้วตายเลยเหรอ
ใช่พี่ถ้าตายต้องขับฮอไปเดียว
รั่วว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ คือแบบพยายามจะไปอ่ะขอไปไปขอไปหน่อย
ฝืนอะ
มีใครเอาฮอขึ้นได้ไหม
ถ้าเธอไม่ได้ก็ไม่มีอะไร หมูโชว์ไปหมู
เฮ้ยเอ้ยอย่าเลยพี่ผมผมทำระเบิดมาสองรอบละ
เฮ้ยแก๊ปถึงแล้วเย็ดแม่หน้าหี ฮัลโหลครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยมอสเฮ้ย
เฮ้ยพี่มอสเกินไปป่ะ
รอหน้าบ้านรอหน้าบ้านรอหน้าบ้านไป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 
เอาหน้าบ้านดีกว่าปะ
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าบ้านในบู
ตรงไหนตรงไหน
ว่าไงนะ
คนดักหน้าบ้าน
เพื่อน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 
กระสุนอันนี้มันต้องมันต้องเรียนก่อนใช่ไหม
กระสุนอะไรสีอะไร โต๊ะหนึ่งไงหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่รู้ว่าต้องถามพี่บิลลี่มึง
ไม่มัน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 ไม่ต้องเรียนใช่ไหม
ต้องเรียนต้องเรียน
เรียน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 
โต๊ะหนึ่ง
โต๊ะหนึ่งอ่ะโอ้มันมีอยู่บ้านหนึ่งมีไม่ใช่หรอโต๊ะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
พี่บิลลี่ไม่ได้ใส่หัวพี่
มันน่าจะ
อ้าวแล้วหัวไปไหนวะ
มีโต๊ะสามไงก็ดึงมาจากบ้านนู่นน่ะ
เอ้าหัวไปไหนวะ
ต้องหาโต๊ะเอาก็มีมีเอาเยอะหรอกระสุนอ่ะ
ทำโต๊ะเรียนเนี่ย ทำโต๊ะเรียนดิทำโต๊ะเรียน
อ๋อโอเค ผมผมไป
เข้าบ้านได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยใครยิงมาเฮ้ยมีคนยิงนูมา
มีมาบอกในช่องด้วย
ธนูยิงมา
อะไรนะ
ถ้ามีคนมันบึ้ม
เฮ้ยมีคนยิงธนูมา
บึ้มบ้าน ตูไปดูดิโอ
อ๋ออ๋อโอเค ตัวไกล
เนี่ยไว้สัตว์ ให้โอไปดูป่ะไปไปป่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เรียกไหนวะ
ทางขวา ทางซ้าย
ไป ขึ้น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 
เอสเคนี่กูมันเป็นเทพ .a
แม่จะไปแล้วสัตว์
ระวังตกนะน่ะ มันร่วงอะไรตึกตึกเยอะ
ระวังตกนะพี่ขาหมู
ครับผม
กูไม่วนมารับนะไอ้สัตว์ตกอ่ะบอกให้
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขับรถชูชีพ
วันนี้ตีมวันท้ายแล้วไง แต่ไปนู่นอาจจะไลฟ์แค่ ดูก่อนด้วย
อาจจะไลฟ์แค่ดูก่อนด้วย
อุ้ยข้างในข้างล่างเดิน
ใครยิงวะนะไอ้ผมยิงกู
เออสักหนึ่งสักหนึ่ง
เริ่มเสี่ยงละ
มันบ้านใหญ่เยอะว่ะเฮีย เฮ้ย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  ไอ้เฮีย
อ๋อไอ้นี่นี่หว่าฮอ
เฮ้ยพี่ป้อมแซมมาพี่
นี่คือมันยิงใช่ป่ะหรือว่าป้อม ฮะ ไอ้บ้านนี้มันจะเอาเราอะ แล้วมันรู้เราไปออย
ไม่มันจะมันคิดว่าเราไปหาไปเรือเปล่า
เย็ดแม่โดนแซวทุกบ้านเลยวะผ่านมาไหนโดนแซวหมดไอสัตว์
เหละไปเลยมาไปเลยด้วย
เฮียแจ็คด่าใครวะนะ
อันนี้เราต้องไปยิงกับบอทเหรอ
ใช่
ใช่
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
บอทโหดปะ
ก็เหมือนบททั่วไปเลยพี่แรปไอตัวสีฟ้า
อ๋ออ๋อแต่มันเยอะถูกปะ
ๆใช่ครับ แต่ก็มันจะมีบอทตัวสีเขียวด้วย เวลาเปิดไอ้บัตรแดงป่ะพี่
ใช่ใช่
นี่มันยิงเราเลยปะเนี่ย
ครับ
โอเคมันยังให้เราเตรียมตัว อืม
อุ้ยเหี้ย
ระวังนะเยอะ
อุ้ยเยอะเยอะ ไม่ได้เอาชุดเกราะ หนุ่มๆก็ยิงเลย เฮ้ยมีขวาอีกตัวหนึ่งขวาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยลืมไปว่ะเฮ้ยโทษว่ะเฮียรีบเปิดไปหน่อย
โอ้โหชิบหายละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษเลย
ฮอใครอ่ะ
รีบเปิดไปหน่อย
ฮอตัวเขียวพี่ลงไปข้างล่างรอยิงดักบันได เนี่ยพี่แรปตัวเขียวๆมันจะลงมาละ
เฮ้ยชิบหายไงรอฮอระเบิดพี่
ฮอเราระเบิดฮอระเบิดใช่พี่
ใช่เหรอ
ฮอบอดเป็นทับ
เย็ดแม่สวยกา
ทำไมอ่ะ
เดินกลับว่ายน้ำกลับ โอ้โห ไกล
ขโมยฮอบอทไม่ได้เหรอวะ
พี่เชี่ยวคนนั้น
เอาไอ้เหี้ยออกมาแล้วนี่หว่า
ปล่อยไปเถอะไอ้พวกนั้นอ่ะ
ดาว
อุ้ยยังแม่ยังแม่โอ้ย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  ไอ้เหี้ยเมเอ็มสองสี่เก้า
เย็ดแม่ ไม่นะ
อยู่กันหมดกูตาย
เฮ้ยไอ้บูมมีตัว
เฮ้ย
เอาพี่เลีย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เกมเขาแหลกเลยอะตอนที่มันโถมยิงอะ
ประเด็นเรากลับไงอะพี่
นั่นน่ะดิ
น่าดิ ที่มันมีเครื่องย่อยปะ
มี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 
มีใช่ปะ
จะมีปะ จะมีอยู่ในห้องนะ
มีผ้าสีฟ้าปะผ้าแถบอะมีปะ
เขาไปหาเรือให้เอาวะ
เออที่รักหาเรือมาให้หน่อยดิ
โอเคจะพยายามนะ
เฮ้ยมีคนมาก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ที่รักไม่ไม่บอกว่ามันมันถึกว่าเขาใส่ชุดมินเนี่ยนเขาไม่ได้กันก่อเหี้ยอะไรเลยอะ
ไม่ได้แกยืนวัดกับมันเลยนะเมื่อกี้
วัดเหี้ยอะไรเกมสู้ไอ้ซ่า เหี้ยเอ้ยไปหาเรือที่ไหนแล้วนี่ มันมีเรือขายปะแบบแรกอะไร
มีมีเจ็ดเจ็ดสิบห้า scrap
ที่ไหนอะ ต้องเดินไปที่ไหน
fishing
อ๋อ harbor ปะ
ใช่ใช่ไม่ fishing fishing fishing
ก็แต่แถว harbor ปะ อ๋อ Fishing Village เนี่ยนะ
ใช่
ทุกอย่างหายแล้วเรืออย่างหายอย่าง เฮ้ยมีวิธีอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลับไงวะเนี่ยไอ้ห่า
มา แต่แป๊บนึงก็ขอลองแป๊บนึง ขี่น้องอลิซาเบธไป
โอ้ย
เฮ้ยใครตกน้ำอ่ะ เฮ้ยใครตกน้ำอ่ะพวกเราอ่ะ
มอนมอนมอนน้อยมีเรือมามีเรือมา
อ๋อ นี่เหรอ
มีใช่ใช่มีเรือมามีเรือมา
โอเครอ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 
เรือคนอื่นเหรอ
เฮ้ย
เจ็บ
โอ้โหเชี่ยมันยิงไอ้มอสสามเมตร เนี่ย บูมมันเอาจริง
เจ็บสัตว์เลยนะน่ะ
ล้มพี่ล้ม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 
โดด ล้มหรือโดด
ล้มมาพี่ล้มล้ม ผมยิงโดนสี่นัดอะ
งงบ้านว่ะเฮ้ยแม่ยิ่งอยู่ยิ่งงง
จะไปเอาเรือให้ปะ เฮ้ย เกือบตาย
พี่ พี่ผมกลับมาหาแล้วพี่รัต
เฮ้ยเฮียกูกูล้มแม่น้ำกูล้มแม่น้ำช่วยด้วยข้างล่างตรงทางขึ้น
บุมบุมผมกำลังไปช่วยแล้วพี่
ผมกลับมาหาพี่
อ้า
<laughs> ตายหมดปะเนี่ย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเอาไอ้เฮียจากไหนอะยิงมาจากไหนจ้ะ โอ้โห
เอ้าผมยิงเพื่อนตาย นึกว่าบอท
บุ๊บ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  บุ๊บขึ้นมาได้บุ๊บ
งงบ้านบอกคนดูเฮียยิ่งอยู่ยิ่งงง
บุ๊บ
แม่เย็ด เออแล้วเนี่ย
เฉย
ควรไปนอนแล้ว
แม่อุตส่าห์มีเรือกลับไอ้ห่าเอ้ย
โอ้โหไม่ให้ไม่ให้มอสสามเม็ดแต่เบิ้ลหัวตายให้เช่น
อ้าวไอ้เฮีย
ใช่เหรอ
แล้วเราทีนี้จะไปไงอ่ะทีเนี้ย
มีใครรอดอีกไหม
เหลือไอ้บูมคนเดียว
เอาไงดีอะ
แล้วของโคตรเยอะ
ไอ้เหี้ยกูเกิดไหนวะเนี่ย
ไม่เราเราเราต้องวิ่งไปแม่น้ำให้บูมขับเรือมารับอ่ะ
เออใช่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 
หวังหวังว่าบูมจะไหวนะพี่
ยายาที่ตัวผมมีเยอะเลยบูม
ตัวตัวพี่ก็อื้อ
กระสุนละ
บูมพี่จะพยายามนะ
ถ้าเองไม่ตายอ่ะ เองยิงคนได้เป็นอาทิตย์อ่ะของพวกพี่อ่ะ
จริงเหรอ เฮียเอ้ยมาโง่ติดแขอีก เฮียเอ้ยลืมเอาโลเกตมาพ่อมึงเหอะ
ให้บูมมันมีเรือที่รัก
มีแล้วเหรอ
อืมอืม
โอ้แล้วออกมาโดนเด็กเอาขวานเอาเอา
บูมมีเรือใช่ปะ
pickaxe ฟัน
ใช่ครับ
ไม่ต้องแล้วเนาะ
เฮ้ยมันมีคนว่ายน้ำอ่ะบุมได้ยินเสียงเมื่อกี้
ใช่ใช่มันมันมีมันมีเรือที่จอดอยู่ชิดเราด้วยนะเว้ยบูม เมื่อกี้มันมีเรือธรรมดาเรือไม้อ่ะจอดอยู่
ตาย
คุมไว้ก่อนได้เดี๋ยวพี่พี่ว่ายน้ำไป ไอ้ที่ยังไม่ได้ถึงเนี่ยว่ายน้ำไป
เฮ้ยเรามีหน้ากากกระตีนกบไม่ใช่เหรอพี่
ทิ้งหมดแล้วดิ
อ่ะโอเค
ที่แม่ดวงโคตรซวยอ่ะฮอก็ระเบิด ไอ้เหี้ย ผมไม่รู้ผมไม่เคยรู้เลยนะอันเนี้ยเรื่องจริงว่าว่าฮอจะระเบิดแล้วถ้าทับกันอ่ะ
ใช่ฮอบอทมันทับฮอลิกก็ระเบิดถ้าจอดตรงกลาง
พ่ออยู่ไหนวะ
ระเบิดหมดเลย
แล้วที่รักจะเดินไปนู่นอ่ะนะ
ใช่
เดินไปที่ไหนอะฮาร์เบอร์นะ
เจอกันยูยูสามเจอกันยูสามยูสาม ใช่ใกล้สุด ฮาร์เบอร์ไม่ได้ที่รักมันมีบ้านใหญ่อยู่นั้นเนี่ยที่มันไล่ยิงเราอ่ะ ไปเร็วรีบไป
อยู่สามนะพี่เดี๋ยวกลางไป
ไม่ต้องวิ่งตัวเปล่ามาเลยไปเก็บหอยนู่นเอา
อ๋อได้พี่
โดนหมูไล่ควิด
ที่รักหาม้าดิ
หาอยู่ อยู่ water แล้วแป๊บนึง
ม้ากูก็โง่อีก เรียบร้อยแม่เย็ด มึงนี่มันไม่สมกับเป็นโง่เป็นม้าเลยนะ เฮ้ย ม้าเหี้ยอะไรกระโดดไม่เป็นกูถามจริง กูต้องมานั่งทุบแร่มึงอีก
ยึดแม่เดี๋ยวกูทำรถแม่งเลยกูโมโหละ เอาปะสักคันหนึ่ง
เฮ้ย ถ้ามึงจะสเลหน้ามาทำไมล่ะ
ได้นะพี่
ทำรถสักคันแม่งเลยเชี่ยโมโห
เอาหน้ามาซบกูอีก
ของที่บ้านพร้อม
แล้วก็โดนหินทุบตาย
เดี๋ยวเสร็จนี้เอ้ยเดี๋ยวเราไปเปิดรถถังกันปะ เอาปะ
รถถังได้นะพี่
อันนี้แหละกูว่าอันเนี้ยดีที่สุดละ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยง เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องใช้ฮอ เดินทางไม่ลำบาก กูอยากรู้เหมือนกันเอาว่าจะดวงจะซวยอีกว่าไอ้สัตว์
ถ้ามันจะซวยก็คงอันนี้แหละพี่ โดนตบหลังต่อ
เออ
แม่ใครมายิงธนูใส่หลังกูอีกนี่ ไว้ ทำเป็นซ่าแต่มึงเจอเจอแต่มึงเจอ รู้ไงบ้านกูอยู่ตรงนี้
แน่เจอหมา ยังแม่ใครขับมาวะ
หมดเจอมาร์ค
<laughs>
ไปขโมยม้าบ้านใครไม่รู้สเต็มไม่น่าเต็มหลอดเลย
ไอ้เหี้ยโคตรไวเลยสัตว์เหี้ยไวจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นชื่อเลยแม่ ไอ้เหี้ยโคตรไวอ่ะ
ม้ามันโคตรเดือดอ่ะ
ไอ้เหี้ย สอนได้ปะไอ้ไปด้วยดิ
สอนไม่ได้
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
สอนไม่ได้ โคตรแรงอ่ะ
<laughs>
มันมาโคตรซิ่ง บูมอยู่ไหนแล้วบูม
อืม
บูมยังไม่ได้ออกบูมยังไม่ได้ออก
อีกห้านาทีพี่ของเปิดได้
ออกมารับพวกพี่กันดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยัดแม่เกือบแล้วกูเกือบเหยียบหนามชีวิต
คือม้ามันซิ่งมากอ่ะม้าเนี่ย
เออมาจริงๆผมเห็นอยู่ตามตาเหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ยแต่หมามันโง่นะเฮียพอติดไม้อะไรนี่คือจอดเลยอะ แต่ที่มันจะกระโดด
เว้ย โหตัวนี้นี่ซิ่งจัดอ่ะโหน่าจะเลี้ยงมาดีตัวเนี้ย
มันใส่นี่ปะเขาเรียกว่าอะไรวะใส่ใช่ปะ
ใส่ใส่ มันใส่นี่ด้วย
เออที่มันเพิ่ม speed อะไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูไปหาม้ามากูไปหาม้ามาเลี้ยงบ้างดีกว่าไอ้สัตว์
หกสิบห้าคือ อ่ะอันนี้เราหลังแล้วครับโคตรซิ่ง
เหี้ยเร็วจริง
<laughs> ดูภาพดิ
ดูดิโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ยเร็วจัดอุ้ยเหี้ยเจ้าหมีเจ้าหมี ไอ้ไปไปหมีมาหมีมาเฮ้ยไอ้มอสไอ้มอสวิ่งไอ้มอส
เฮ้ย
เจ้ารอดว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผมจะไม่รอดแล้วเนี่ยหมาหมาป่าวิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยหมาป่าและกัด
มาก็โคตรไวอ่ะที่รัก มาเขาโคตรไวอ่ะแต่ดูดิ
ใช่เหรอ
เออ stamina เต็มหลอดเลยอ่ะ
เจอกันน้อง อยู่ fishing อ่ะบุ้งมาแล้วมาดิ
กำลังว่ายไปเอาเรือพี่
เที่ยเราก็ต้องทิ้งมาเขาอะนะ
ใช่ต้องทิ้งมาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขากลับเราก็ต้องมาเอามาตรงนี้แหละ
ลูก อยู่นี่เนี่ยไปไหนนะ
เฮ้ยมันเอาเรือมาอีกลำนึง
หนู
ใช่เหรอ
ใช่บุมว่ายว่ายไปเอาเรือไม่ได้อ่ะ
โอเค
ที่รักเขาสแคปมาปะ
ไม่ต้องมาดิ
โอ้โหเขาออกไปแล้วด้วย
ขอซื้อเช่าเรือก่อนได้ปะ
บุมเนียนอยู่พี่มันไม่เห็นบุม
โอเค สองร้อยสแคป
ร้อยยี่ห้าสแคปเลยนะ
มีผ้าปะ เราไงอะมอส ว่ายน้ำไปปะ ยังมอสไปแล้วสับ ยักษ์มาเร็วเราว่ายน้ำไปแล้ว
มอสไปไหนอะ
เราต้องว่ายน้ำไปแล้ว
ไหนมอสไปไหนละ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งโอ้บุมจะตาย
ไปไม่เอา สวย มันกี่ตัว
เหลืออีกหนึ่งอะพี่
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนพี่กำลังว่ายน้ำไป ยังไม่ มาจมน้ำไม่สัตว์
ก็มันดึงกันมันดาวนี่หว่าพี่
แข่งไว้ก่อนนะแข่งไว้ก่อน ยักษ์ไปเร็ว
เที่ยรู้นี้นะเอาเรือพายักษ์มา ฮะ เรือคายักษ์อะ
อ่ะฮะ ถ้ามีตีนกบเนี่ยเฟี้ยวๆเลยเฮียกูบอกให้
มันไวใช่ปะ
อืม
กดเออ
หมูอยู่ไหนวะ
อ๋อพี่อีกไกลเลย ก็พวกพี่ไปถึงกันแล้วผมไปผมไปอยู่ตรงที่พี่เทรดม้ากันเนี่ย
แข่งไว้ไว้บูม มารอมึงมึงก็รอมันไว้เหมือนมึงรอกู
เหลี่ยมดีกว่าบูมว่ะพี่
เชี่ยอย่างนานเลยอะ
ช่องนึงละเราว่ามันหนึ่งช่องแล้วเว้ย อีกหกช่องเอง
ฮะ ฮะ
แล้วศพเธออยู่ในไหนอะ
อยู่ในน้ำ
มันจะลอยขึ้นมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วบุมขโมยเรือหนีมันมาไง
ใช่เหรอ
<laughs> บุมขี่เรือหนีมันเลยพี่ เป็นมันขี่ตามมันขี่ตาม
อลิซาเบธทูตายห่าแล้ว
มันขี่ตามเลยเหรอ
มันตามว่ะพี่
เฮ้ยรอดไว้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 เพื่อนกำลังไป
ทำให้โลเกตหมด
เห็นไอ้บูมแล้วอย่าขับมาทางนี้บูมไอ้บูมอย่าขับมาทางนี้ มันตามจริงไหมเนี่ย
มันมันยิงบูมอยู่เนี่ยพี่
ใช่เหรอ
นู่นไงมันตามอยู่อีกละ
บูมขับมาฝั่งเลยขับมาฝั่งเลยขับมาฝั่งเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ระบบล็อกหลบไง
บูมช่วยก่อน
เอ้าทำไมไปจอดเรือวะ
มันจอดยิงบูมอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
บูมเดี๋ยวว่ายไปหา
มันมันมันกลับมาแล้ว
เวลาเอาไง
ไม่เราชุดเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องว่ายเราต้องได้ต่อไป สองช่องแล้ว อีกสี่ช่อง
พอมันมันกลับออยว่ะพี่
ใช่เหรอ
บูมขับเรือมารับนี่ได้ปะ
เออเออขับมารับพวกพี่ได้ปะถ้างั้นอะ
ได้พี่ได้แต่
เฮียอันนี้ผมว่ายน้ำหรือเฮียอะไรเนี่ย
เออ ว่ายไปหาบูมดีกว่า
บูมนะเห็นฉันไหม
เฮ้ยที่รักอย่าออกนอกแบบเกินนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ใบเหลือง บูมฉันก่อนพี่อยู่นี่บูมเอ้ามันขโมยบัว
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเกือบจมน้ำตาย
มันขโมยเรือบูมเหรอ
เปล่าพี่ <laughs> บุมสตาร์ทเรือทิ้งไว้ แล้วบุมไม่ได้ขึ้นคนขับ
สภาพ
อ๋อชิบหายแล้วไง
ทำไมชีวิตเกมมันลำบากจัง กับการหมุนเรือ
เหลือประมาณสองนาทีมั้งตอนเนี้ย
นะฮะ
เพราะมันห้านาทีอะพี่ที่เหลือเมื่อกี้
อืม แต่พี่กับมอสเราเป็นไมเคิลเฟลกันอยู่ตอนนี้
คือ
ไอ้บูมกำลังวิ่งไปหาบูมบูม
คือจะตายด้วยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
จะหมดละ
มีอะไรไหมมีของอะไรไหม
ออกหน้าเรือครับพี่
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำหมูมาเร็ว
เฮ้ยกำลังพี่เฮ้ยมาละ มันเปลี่ยนที่นั่งไงนะ
กด X ครับพี่กด X
อ่ะ ก่อนที่เพื่อนเราจะตาย
มาและจ้า
เฮ้ยมอสเรารอดแล้ว
รอดจริงเหรออาหารหมดแล้วเนี่ย
รับด้วยข้างหลัง ถอยหน่อย ไป ยาฮูลาลูเว่เฮีย
แล้วมันอยู่มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
แล้วมันอยู่ข้างบนไง
ไหวไหวไอ้บูมพี่ของพี่อยู่ข้างล่างไอ้บูม
ใช่ของของ
แต่มันมีตัวเดียวอ่ะ
ก็ทิมเลยทิมเลยบูมทิมเลย
ทิมเลย
ของข้างล่างหลายคนอยู่ผมก็อยู่ข้างล่าง
ทิมเลยทิมเลยมีปืนมีปืนมีปืนเยอะ
ของพี่อยู่ข้างล่าง
มันมีตัวเก็บปืนไปอะดิเพื่อนมันอะ
ไม่เป็นไร
พี่ดูกล่องหน้าเรือปืนเหลือเปล่าพี่มอส
มีไอ้มีไฟ
เหลือเหลือกระบอกหนึ่งปะ
มีไงบนหัวดิ
อุ้ย
โอ๊ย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 
บนหัวมี
อ้ายตายอีกแล้ว No ยูเอส
ตายสอง
อ๋อ no I know us no us พี่
โนอาสอีกแล้วเหรอแก เฮ้ยมันรู้ของกูได้ไงวะ
ไอ้บูมพี่ไม่มีปืน
ตรงไปว่ายตรงไป
ศพพี่อยู่นี่พี่ไม่มีปืนไอ้บูม
โนอาร์อีกแล้ว
เออศพของหายไปไหนวะ
มันมีตัวว่ายน้ำมาเก็บเหรอพี่ เนี่ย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 ศพศพอยู่นี่พี่มอส
แกอีกแล้วอ่ะ แกอีกแล้วอ่ะเพื่อน
แต่ไม่มีปืนว่ะ
<laughs>
แกอีกแล้วอ่ะ
มันปีห้ามีบูมคนคนรู้มีปีห้า
ตัวเดิมเลยเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อ๋อแจ็คซ่าซ่าพี่มอสจำได้ปะ
ใช่กันนั่นแหละตีตีตีสไลด์นั่นแหละ ตั้งนานไม่มาออยเนอะอยู่ดีก็อยากมาออยกูงงเหมือนกัน เวลาดีดีไอ้เหี้ย
มันเคยตีพวกบุมตอนอยู่เซิร์ฟแพนด้าพี่แจ็คซ่าซ่า
ใช่เหรอ คือใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เออพี่ไม่ค่อยรู้จักหรอก no no name ไง
เหี้ย ตาย
เฮ้ยบินเวอร์
ฮะ อะไร
พูดแรงไปหรือเปล่า
เอ้ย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 
โอ้ไอ้บูม พี่ตายเฮียให้มันเลยเหอะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เออบูมกลับเลยไอ้แม่งไปไอ้เหี้ย
ให้มันไปเถอะไอ้บูม ให้มันไปเถอะ
<laughs>
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แค่กล่องกล่องเดียวให้มันไปเถอะ
เออให้ไปเถอะ
แม่ง